นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีท่านผู้มีความเจริญในธรรมะทุกท่านครับ อธิบายการปฏิบัติธรรมตามพระไตรปิฎกอิริยาปถบพะ กำหนดกายขณะเดิน หรือเรียกว่าเดินจงกรม ตามพระพุทธพจน์ที่ทรงใช้โวหารในเบื้องต้นว่า เมื่อเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่ เมื่อยืนอยู่ก็รู้ว่ายืนอยู่ เมื่อนั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่เหล่านี้เป็นต้น อธิบายคำว่าเมื่อเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่ หมายความอย่างไร ท่านอธิบายว่า ตามธรรมดาของบุคคลทั่วไป เมื่อเดินไปทุกคนก็รู้ว่าเราเดินไปทั้งสิ้น ท่านกล่าวแม้ว่าแม้สุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกมันเดินไปมันก็รู้ว่ามันเดินไป แต่เดินอย่างนั้นไม่ใช่การเดินปฏิบัติธรรม หรือเปรียบเทียบว่าเดินตลอดชีวิตก็ไม่บรรลุธรรม เพราะไม่ใช่การเดินจงกรมด้วยองค์ของศีลสมาธิปัญญาในธรรมวินัยนี้คือในพระพุทธศาสนานี้ แม้พุทธบริษัท เดินแล้วก็คำนึงไปว่าตัวเราเคลื่อนไหวไปที่เคลื่อนไหวได้เพราะเท้าของเรานี้ไม่เรียกว่ารู้ อย่างนี้ใครใครก็รู้ การรู้อย่างนี้ไม่สามารถจะละความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเรา ไม่สามารถจะถอนทิฏฐิ ความยึดว่าเป็นเราได้ ดังนั้นคำว่า เดินจงกรม เมื่อเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่ในเบื้องต้นคือน้อมไปใน ปรมัตถสภาวะ หมายถึงความเป็นธาตุ ความเป็นธาตุนี้จะเป็นปรมัตถธรรม ด้วยกุศลจิตของผู้ปฏิบัติ คือการเดินวาโยธาตุเป็นประธาน ขณะเหยียดไปรู้สึกตึง ขณะร่างกายเคลื่อนไหวติดตามไปรู้สึกหย่อน นี่คือวาโยธาตุ มีประมาณมากเรียกว่าตึงมากมีประมาณน้อยก็คือตึงน้อย หรือจะเปรียบว่ามีประมาณมากคือตึงมีประมาณน้อยคือหย่อนอย่างนี้ก็ได้ เชิญเปรียบเทียบดูลองขยับเท้าเคลื่อนไหวเท้าอยู่ดู ขณะยกรู้สึกตึงขณะวางรู้สึกหย่อน เท้าอีกข้างหนึ่งยก รู้สึกตึงวางรู้สึกหย่อนเป็นอย่างนี้อยู่เสมอ หรือพอจะเปรียบได้ว่า เท้าข้างนี้ตึงอีกข้างหนึ่งก็หย่อน อีกข้างหนึ่งตึงอีกข้างหนึ่งก็หย่อน นี่เป็นวาโยธาแบบเปรียบเทียบ แต่ไม่ได้พุทธบริษัทเปรียบเทียบให้วางใจไปว่า นี้เป็นสภาวะแล้วนี้เป็นวาโยธาตุแล้ว ไม่ได้ให้ฝึกยิ่งกว่านี้เพราะมีเพียงเท่านี้ ต้องฝึกที่จิตคือกุศล และวาโยธาตุจะเปลี่ยนเป็นธาตุสี่ คือเมื่อใด เดินแล้วกายเบาคู่กับจิตสงบนั้นจึงจะเรียกว่ารู้จักกาย ที่เป็นสภาวะจริง เบื้องต้นเป็นเพียงอารมณ์กรรมฐานให้น้อมใจเพื่อฝึกกุศลเท่านั้น เช่นเดิน กุศลที่เป็นศีลขันธ์คือศรัทธาใจนอบน้อมต่อกาย ข้อนี้หมายความว่า ผู้ปฏิบัติเดิมยึดว่าเป็นกายของเราเป็นกายของเรา เมื่อใดตั้งใจว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติจะปฏิบัติธรรม สภาวะของกายนี้เรียกว่าเป็นกรรมฐานแล้ว ให้พึงนอบน้อม หรือพอจะเปรียบเทียบได้ว่า เรามองพระพุทธรูปก็ตาม สังเกตความรู้สึกตึงหย่อนก็ตาม ให้มีศรัทธาเช่นเดียวกันศรัทธาเสมอกัน นี่เรียกว่าศรัทธาต่อตถาคต อย่างไร ให้ศรัทธาต่อศาสนาคือคำสอนของตถาคตอย่างนั้นณปัจจุบันนักปฏิบัติกำหนดอารมณ์กรรมฐานนี่เรียกว่าศาสนาของตถาคต พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ให้กำหนดกรรมฐานนี้ กิริยาอาการทางกายเป็นศีลสังวร เรียบร้อยดีงาม เหมาะสมใจเป็นอินทรีย์สังวร สำรวมจิต ไม่ส่งออกแลเหลียว นึกคิด รับอารมณ์แปลกๆใหม่ๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นและเกิดความชอบไม่ชอบต่ออารมณ์เหล่านั้น ผู้ปฏิบัติพรากจิตออกจากอารมณ์ภายนอกน้อมเข้าสู่วาโยธาตุกายภายใน จึงเหลือแต่ความรู้สึกที่ว่า อารมณ์รอบข้างทุกสิ่ง เราสำรวมไม่ใส่ใจ เราน้อมเข้าสู่ความรู้สึกขณะเหยียดขณะคู้ มีความรู้สึกเป็นวาโยธาตุตึงหย่อน มีอยู่แล้วไม่ต้องหา ให้หาที่จิตคือหาศรัทธาเพิ่มพูนศรัทธาในใจความนอบน้อมคู่กับความรู้สึกตึงหย่อน เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำรวมจิต แม้ต่อลมกรรมฐาน ก็ไม่ใช่รู้ด้วยการเพ่งเล็งเพื่อหวังอยากได้ สติมั่น สำรวมใจอยู่ ฝึกเพียงเท่านี้นี่เรียกว่ามีองค์ของศีลขันธ์ กำหนดอารมณ์กรรมฐานคือกาย หรือจะกล่าวว่ามีความเพียรทางกายใจมั่นอยู่ น้อมสู่วาโยธาตุ ความรู้สึกของกายขณะเหยียดขณะคู้ ประคองใจอยู่รักษาจิตอยู่ ก็คู่กับรับรู้ความรู้สึกทางกาย จึงรู้สึกว่า รู้ความตึงหย่อนแต่ไม่เปรียบความตึงหย่อน รู้ด้วยจิตเบาๆรู้แบบแตะๆรู้แบบประคองประคองรักษาไว้ พอจะเปรียบได้ว่าแต่ก่อนเราถือของจะไปทำบุญด้วยใจบูชาก็ประคองของเหล่านั้นด้วยใจศรัทธา ปัจจุบันนี้ของนั้นคือกายคือวาโยธาตุเป็นอารมณ์กรรมฐาน จึงรู้ได้ว่านี้เป็นบุญเพราะเหมือนการทำบุญแต่การก่อนของเรา เป็นบุญอยู่ เป็นเฉพาะของกุศลแล้ว ไม่ต้องหากุศลใด อื่นอีก รักษากุศลที่มีแต่ใจให้ดำรงอยู่เท่านั้นพอ กุศลอันยิ่งจะปรากฏในใจเอง ไม่ต้องประคองเหมือนแต่ก่อน ไม่ต้องสำรวมระวังมากเหมือนแต่ก่อน ตั้งสติได้จิตสงบ กายเบา จิตเปลี่ยน คือเห็นความต่างว่าแต่ก่อนต้องสำรวมจิตต้องรักษาจิต แต่ส่วนปัจจุบันสงบ กายเปลี่ยนแต่ก่อนเรียกว่าวายโยธาตุ เคร่งตึงตึงหย่อน ปัจจุบันเรียกว่าธาตุสี่คลุละหุ เหมาะสม รู้สึกโดยความเบา ขณะเดินจงกรมจึงรู้สึกว่ากายก็เบาจิตก็สงบ บางครั้งมีความสุขใจจากความสงบจากการที่รู้สึกว่ากายเบา ใจก็ไม่เผลอไปเพราะตั้งสติได้ เรียกว่า ผู้เดินจงกรมอยู่ในสภาวะของธรรมทั้งสี่ ความไม่เผลอ เรียกว่าสติเรียกรวมว่าเดินจงกรมเจริญสติปัฏฐานสี่ ตามเฉพาะที่ปรากฏเด่นชัดขึ้น เด่นชัดคือบางครั้งระยะนั้น ตัวเบายิ่งเดินตัวยิ่งเบา บางครั้งระยะนั้นจิตสงบยิ่งเดินจิตยิ่งสงบ บางครั้งกายก็ปรากฏแทรกขึ้นมา บางครั้งเปลี่ยนเป็นเวทนา มีความสุขยิ่งเดินยิ่งมีความสุขไม่อยากเลิกอยากเดินนานๆบางครั้งจิตตื่นยิ่งเดินยิ่งมีสติ เป็นสภาวะปรากฏณขณะนั้นที่เป็นประธาน สติปัฏฐานสี่หมุนกายเบาบ้างจิตสงบบ้างรวมตัวที่สมาธิยิ่งเดินจิตยิ่งตั้งมั่นลอยเด่นอยู่ ไม่ใส่ใจร่างกาย สมาธิเหนือกาย แม้เดินจงกรมสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมตั้งอยู่ได้นานๆ จึงเห็นความต่างว่าแต่ก่อนเดินจงกรม กายเบาจิตสงบปัจจุบัน ยิ่งเดินยิ่งนิ่ง เมื่อผู้ปฏิบัติประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ จิตสอดคล้องกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เธอไม่พึงยึดว่ากายเป็นตนเป็นของตน เธอไม่พึงยึดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นตนเป็นของตน แล้วมีเฉพาะจิต เฉพาะธรรมเหมาะสมสอดคล้องกับพระธรรม ความติดต่อสมาธิจึงคลายไป ความผูกติดต่อสมาธิคลายไป เรียกว่ายกจิตจากสมาธิ พรากจิตออกจากสมาธิ ปัญญาปรากฏแทนที่สมาธิ ขันธ์ห้าไม่มีตัวตน แม้เดินจงกรมก็ไม่มีตัวตน ใจไม่ดิ้นรนทะยานอยาก เรียกว่าปัญญาพ้นทุกข์ปัญญาดับสมุทัยขณะเดินจงกรม เป็นทิฏฐิวิสุทธิปัญญาเห็นบริสุทธิ์ต่อรูปนามขันธ์ห้า อันปราศจากอัตตะ เมื่อผู้ปฏิบัติใจมั่นคง ต่อวิปัสสนาภูมิคือมายึดในขันธ์ห้าอาจตนะ12ธาตุ18มั่นอยู่ในความพ้นทุกข์และดับสมุทัย จะประจักษ์นิโรธและ องค์มรรค องค์มรรคปรากฏในใจ เป็นอานิสงส์แห่งนิโรธคือภาวะแห่งจิตไม่มีกิเลส แม้เดินจงกรมก็ไม่มีความสงสัยในพระธรรม เป็นกังขาวิตรณวิสุทธิเพราะเห็นเหตุเห็นปัจจัยที่เป็นนิโรธปฏิปทาว่า ดับกิเลสกรรมวิบากได้ด้วยมรรคองค์แปด แม้เดินจงกรมจิตก็มั่นอยู่ในพระธรรม พระธรรมนำไปใจไม่ฝืนที่จะยึดสังขารไว้ แม้เดินปัญญาเห็นแจ้ง ชำแรกความเกิดดับ แม้เดินวิปัสสนายิ่งขึ้น เป็นวิปัสสนาแก่กล้าแม้เดินจงกรม ปัญญา ชำแรกกิเลส และในที่สุดผู้เดินจงกรมวางเท้าลงยังไม่ทันยกเท้าขึ้น ก็ถึงโลกุตระ เห็นแจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ด้วยมรรคญาณ เดินจงกรมก็บรรลุธรรมได้เดินจงกรมก็หลุดพ้นได้ ตามสภาวะของศีลสมาธิปัญญา ที่มีต่อกาย คือเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่ ตามพระพุทธพจน์เหล่านี้ ผู้เดินจงกรมจะเรียกว่า กำหนดอิริยาบถก็ได้ เรียกว่าทำความเพียรทางกาย แม้ทำความเพียรทางใจก็ได้ เรียกว่าเดินเจริญสติปัฏฐานก็ได้ เรียกว่าเดินเจริญสมาธิก็ได้ เรียกว่าเดินเจริญปัญญาเห็นอริยสัจสี่ก็ได้ เรียกว่าเดินจงกรมเจริญวิปัสสนาก็ได้และเดินจงกรมบรรลุธรรมได้ ถ้าเข้าใจสภาวะถูกทุกคำถูกต้องทั้งสิ้นเพราะเป็นเส้นทางขั้นตอน ที่เกิดขึ้น ขณะเดินจงกรมจนบรรลุธรรมทั้งสิ้น เชิญกลับยืนประจำที่ครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอให้มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันเทอญ